อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะตอบคอมเมนต์ FC นะครับ ที่ถามผมมานะครับว่าทำไมทาเมทาเล็กซิลแล้วนะครับ น้ำยางออกเป็นท่อนเป็นท่อนท่อนนะครับทำไมยังมีเชื้อราอยู่นะครับ สาเหตุก็คือในเปลือกยางนะครับ มันมีอยู่ก่อนแล้วนะครับ เชื้อรา แล้วพอเราทาเมทาเล็กซิลทางด้านบนนะครับ ก่อนที่แรกๆนะครับ มันจะออกน้ำยางมาให้เราเยอะ แต่พอเราทาไปสักพักหนึ่งน้ำยางจะออกเป็นท่อนนะครับ หัวท้าย เพราะว่าเชื้อรามันจะอยู่นะครับ ตรงที่มันไม่ออก แล้วเมื่อเราทาเมทาเล็กซิลลงไปนะครับ เมทาเล็กซิลจะไปฆ่าเชื้อรานะครับทำให้ท่อนที่มีน้ำยางนะครับ มันจะไม่มี มันจะออกมาหมดนะครับ ก่อนที่เราจะกรีดไปถึงนะครับ เพราะว่าฤทธิ์ของยานะครับ ไปทำลายเคไอไม่ใช่นะครับ ไปทำลายเชื้อรา แล้วยางจะออกเป็นท่อนเป็นท่อน ลักษณะต้นยางที่เป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องทาบ่อยๆนะครับ จากเราทาเดือนละครั้งนะครับ ก็มาทาเดือน 2 ครั้งนะครับ หรือ 20 วันครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคือเราทาบ่อยก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับเมทาเล็กซิลนี่ครับต้นนี้ผมจะทาบ่อยนะครับ ผมจะกรีดได้ประมาณ 1 ข้อนิ้วนะครับ ผมก็ทานะครับเนี่ยรอยผมมาทาวันก่อน เพราะว่ายางมันไม่ออกนะครับ มันจะออกเป็นท่อนเป็นท่อนท่อน จนผมมาทาทีนี้ ก็ฉีดพ่นบำรุงไปด้วยนะครับ ฉีดพ่นชุดบำรุงไปด้วย มันจะมีซับลานะครับ ตัวชุดบำรุง แล้วจะไปฆ่าเชื้อราในท่อน้ำยางนะครับ แต่ทำไมยางมันจึงยังออกเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ เป็นช่วงนะครับหัวท้ายบางครั้งบางต้นนะครับ แต่แรกๆน้ำยางจะออกเยอะ สาเหตุนะครับก็เกิดจากเชื้อรานะครับ เพราะว่าเมื่อเชื้อราหมดเปลือกยางนะครับ เนื้อเยื่ออ่อนที่งอกออกมาใหม่ ท่อน้ำยางที่สร้างขึ้นมาใหม่ ก็ยังเป็นท่อน้ำยางที่เล็กนะครับ ขนาดเล็กมากนะครับ ทาไปสักพักหนึ่งนะครับ ท่านจะรู้เลยว่านะครับ ยางจะค่อยๆออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าต้องกรีดวันเว้นวันนะครับ ต้นอย่างนี้นะครับ ต้นอื่นก็กรีดปกติ แต่ต้นที่มีอาการอย่างนี้ต้องกรีดวันเว้นวัน ถ้าไม่กรีดวันเว้นวันนะครับ ยาที่เราทาไปมันก็รักษานะครับ ให้เราไม่ทันกับความต้องการของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่มันปกตินะครับ ผมกรีดจนมันเป็น เบียดเนื้อเยื่อจนบาดเลยนะครับ ต้นเมื่อกี้ แต่ต้นที่ปกตินะครับ มันก็จะออกตลอดนะครับ คือต้องดูแลมันเป็นพิเศษนะครับ ต้นที่มันมีปัญหานะครับ เชื้อรานะครับ มันไม่ได้อยู่ทั้งลำต้นนะครับ มันจะอยู่เป็นช่วงเป็นช่วงของต้นยางนะครับ ผมก็วิเคราะห์ตามประสบการณ์นะครับ ที่ผมกรีดยางมานะครับ แล้วก็ปลูกยางมา นี่ผมมาทาต้นที่มันน้ำยางมันออกหัวออกท้าย ผมก็เดินผ่านก็เลยทานะครับ พอฝนมันตกบ่อยนะครับ เมื่อวานก็ตก วันนี้ก็ตก เอ้ย วันก่อนตก เมื่อวานตกนะครับ แต่วันนี้มากรีดตอนเช้านะครับ แดดก็ออกนะครับ ตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็มาตั้งแต่ 6 โมงนะครับ แต่มันจะช้านะครับ เพราะว่ามันต้องแต่งไม่ให้ชักเส้นบ้าง ลอกขี้ยางบ้างนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ลอกออก น้ำยางจะไม่ไหลลงถ้วยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามันมีปัญหาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็กรีดวันเว้นวันนะครับ ต้นเมื่อกี้นะครับ ผมจะกรีด 3 วันติดต่อกันนะครับ แต่ต้นที่มันมีปัญหาผมจะกรีดวันเว้นวัน ก็ต้น ถ้าวันที่สองผมมากรีดผมก็จะหยุด ก็กรีดต้นที่มันปกติ แล้วต้นที่มันป่วยอยู่ผมก็จะเว้น ผมก็มากรีด วันที่3นะครับ เนี่ย ถ้าไม่ได้เมทาเล็กซิลเน่าแน่นอนนะครับปีนี้ แล้วใบยางก็ ติดเชื้อราเยอะนะครับ ของผมก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะครับที่มันมีอาการน้ำยางออกเป็นท่อน มันต้องสร้างเนื้อเยื่อใหม่สร้างท่อน้ำยางใหม่นะครับ เราก็ต้องให้เวลาเขาได้ปรับ นะครับ ตัวของ ต้นยางนะครับ บางต้นเรากรีด มาน้ำยางมันออกดีนะครับ พอถึงช่วงที่ มันมีเชื้อราอยู่แล้วนะครับ เราก็ มากรีดมันจะออกเป็นท่อนนะครับของผมมีนะครับ มีอยู่ต้นหนึ่งมันจะออกเยอะนะครับ แล้วอยู่ๆมันก็จะออกหัวท้าย ถึงจะทาเมทาเล็กซิลก็ตามนะครับแต่ มันจะไม่มีเชื้อรานะครับ ถ้าเราทาเมทาเล็กซิล หน้ามันจะไม่รอยกรีดมันจะไม่ดำ แต่ถ้าเราไม่ทามันดำนะครับเพราะมันมีเชื้อรามัน เหมือนกับมันเป็นไฟท็อปอยู่ข้างในนะครับแต่อาการมันไม่ออก เมื่อเรากรีดมาถึงนะครับ เราจะเห็นอาการของมัน ก็เหมือนกับต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนก็ไม่ได้เป็นไฟท็อปทั้งต้นนะครับมันจะเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ของลำต้น ไม่ได้เป็นไฟท็อปทั้งหมดต้นยางก็ ลักษณะเดียวกันนะครับตรงไหนที่เปลือกมันแข็งแรงมันก็ จะไม่มันมีภูมิต้านทานมันก็จะแข็งแรง มันก็จะไม่เน่า แต่ปีนี้นะครับทุกพื้นที่นะครับทั่วประเทศ ก็จะมีปัญหาเรื่อง ยางนะครับ ใบเป็นเชื้อรา ต้องใช้ ดูยางผมนะครับ ใบยังมีอยู่นะครับถ้าผมไม่ฉีดพ่นชุดบำรุงของยูนิไลท์นะครับ มันจะมียา ตัวที่ฆ่าเชื้อราในท่อน้ำยางในลำต้นอยู่นะครับ มันจะซึมเข้าไปได้แต่เมทาเล็กซิลเมื่อเราทาแล้วมันจะอยู่กับที่นะครับ มันจะไม่ซึมลงมานะครับซึม ลงมาก็ประมาณ ประมาณไม่ถึงนิ้วนะครับ ไม่ถึงเซน ถ้ามันจะซึมลงมา เนี่ยต้นที่มันปกติมันก็จะออกปกตินะครับ จะออกตามรอยกรีดของเราที่เรากรีดตลอดรอยกรีด ก็ต้องรักษาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้แล้วมันจะหายทันทีนะครับ มันก็เหมือนกับคนนะครับ มันก็ต้องค่อยๆรักษาไป ยาเมทาเล็กซิลมันจะรักษาเฉพาะที่นะครับ มันไม่ได้เป็นยาที่ซึมเข้าไปในเปลือกในเนื้อไม้นะครับ มันเป็นยารักษาเฉพาะที่ เราต้องทาให้บ่อยนะครับ ต้นที่มันมีอาการน้ำยางออกเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ การวิเคราะห์ก็ผมก็จะวิเคราะห์ไปตามความเป็นจริงนะครับของต้นยางนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ